พ่อเขาน่าน่าจะรัก
โอ้ยนี่หมูตัวหมู
เองอ่ะ
เออวิธีการเอาปลาป๊าดทำไมติดหลายขนาด
ขาขา หนักขนาดเลย
ป๊าด เนี่ยจะมาดำฝา
จ้าแล้วสองตัว
เดี๋ยวพอแล้ว
ไม่สองตัวครับผม
สวัสดีเจ้ามาพบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้า วันนี้น้องเบญเขาจะมาซ่อป่าให้หมอเจ้าเลิกงานนะเจ้าเนาะ หลังเลิกงานฝนกระตกนะเจ้า ก็นี่ก็จะมาซ่อปลาห้วยกันนะเจ้า นี่เจ้าความสุขหลังเลิกงานนะเจ้าเนาะ เลิกงานแล้วก็ปากันมาหาปลาเจ้า ปากันมา ตอดแหนะเจ้านี่ข้างบนก็เป็นฟาร์มหมูนะเจ้าเนาะ นี่ นี่เจ้า ปลาออกหัว เจ้าปากัน ตอดปลานะเจ้าน้องประพันธ์กะกำ ที่ใส่ปลานะเจ้าไปล้อละ ตัว ปาดพอวนเนาะตัว
มี
โอ้ได้ปลาหลายๆเฮ้ย
กี่ตัว หนึ่งตัวใช่ไหม
ปลาเนี่ยมันหันตัวเฮามันบ่ได้กินนะพะน้องต้องมามันมืดเนี่ย
ต้องไม้ที่มีหินนี้อ่ะได้ครับ
เจ้าข้างบนก็เป็น ฟาร์มหมูน้องเบนนะเจ้านอนที่น้องเบนเขาเลี้ยงนะ เลี้ยงหมูนะเจ้า เออแถวนั้นแหละแถวนั้นแหละ โอ้ติดแต่ฟังตัว โอ้ได้เหรอ มาตอดปลากันนะจ๊ะเนาะ มาเจ้าคำหมื่นก็มาตัวแล้วเจ้า นั่นมาแล้วแล้วหันเปิดมากับมาเนาะ ขนาดมันเห็นหน้ามันยังยอมมานะ ลมนี่ได้หลายแล้ว
มันจะอยู่เป็น
ลมนี่ได้หลายเฮ้ย นี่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  ถ้าใครได้ป่าหลาย
ปลาอะไรยี่บอยู่
ๆนะ
อันนี้ตกปลากับม่วนนะ
เนี่ยนะ
เออเดี๋ยวจะพาไปตก
ต้องเบ็ดน้อยไหมเนาะ
ตกอยู่เนี่ยม่วน
หนัง
เออ
ต้องอย่างโต๊ะ
ตกบ้านเขาเนี่ย
เอา
ไส้เดือนวะ
ไม่ใช่เอาอย่างเนาะ
นี่จะม่วนขนาดเลยเจ้า
อาหารหมูวะ
ความสุขหลังเลิกงาน
แมงวันอ่ะแมงวันน้อยเห็นบ่
ทอดกรอบก็อร่อยนะ หรือว่าเขาทอดกรอบปะอ้าว
บ่ต้อง
แจ่วเอฟอย่างเดียว นี่จะช่วยกัน
เอาแม่งหมด
ตัว ตัวน้อยบ่ปล่อยผู้ชมผู้บ่ห้องปล่อยประพันบอกอย่าไปปล่อยว่ะ
นี่อ่ะ
เออวิธีการเอาปลาปาดทำไมติดหลายขนาด
หัวหนักขนาดเลยนะ หนักขนาดเลย
ปาด หลายกว่าพัน
โอ้สุดยอด
ฮะ
หนักขนาดเลย
สงสัยจะได้ถอดกรอบอยู่นะถ้าถอดกรอบสดๆกับล้ำนะ
นี่แหละหาปลาเกาหลีง่ายนี่ปลาหมูก็อยู่ตั้งหลังตั้งหน้านี่
นี่เจ้าหาปลา ข้างบนก็เป็น ฟาร์มหมูนะเจ้าน้องของน้องเขานะเจ้าน้องเบนเขาเจ้านี่ คอกหมูก็อยู่บนนะเจ้า
ปลาที่ตกม่วนขนาดพัน
ก็เป็นน้ำห้วยนะเจ้าเนาะ
เราตกเล่นนี่นะ
จะดึง
นี่เจ้าสภาพบรรยากาศนะเจ้าที่น้องเบนอยู่นะเจ้าน้องเบนก็อยู่ใกล้ธรรมชาติเจ้า
อืมดึงปุ๊บยืดขึ้นเลยยืดขึ้นเลย
นี่เจ้า เริ่มได้หลายแล้ว มาได้ป่าตัวหลายๆนะสักตัวเนาะ
เดี๋ยวเขาเขาไปทางนู้นฮันสกรรมบ่ตรงชายหาดอ่ะ
ไหน ไปหาเดี๋ยวจะที่มี
อ๋อ เอ๊ะเขาหาเขามาเป็นยังวะ
นี่เจ้ามาหาปลากันนะเจ้าเนาะม่วนขนาดเลย เลิกงานนะเจ้าน้ำห้วยใส่ใส่เจ้ามาจับปลากินกันนะเจ้าเนาะ ของหลังฟาร์มเจ้า นี่เจ้า
เอาไปต้องเพื่อ
นี่เจ้าได้ปลาละ
ปลาตัวใหญ่ขนาด
น้องชมพู่เป็นคน ทอเก็ต นี่เจ้ามาทอเก็ตป่าในน้ำห้วยนะเจ้าเนาะ
ไหนเขาลองวันดู
ตัว ทอดปลาข้างแรก บ่เฮ้ยปลาตาบอดเข้าบ่เฮ้ย พัน ปลาตาบอดเข้าบ่เฮ้ย
เข้าอยู่แบบนี้ตัว สองตัว
นี่
โอ้ได้เฮ้ย
ได้กี่ตัววะ
สองตัว
สองตัว
นี่ละ
ตัวน้อยปล่อยไปเลย นี่ก่อนมานี่มานี่
โอ้ยเนี่ยนี่หาต่อก่อน
ปล่อยอย่าบ่ปล่อยเออ
ไหนเขา
เจ้าน้องประพัดกำลังดำดำนี่เจ้าดำปลากันนะเจ้าเนาะ นี่เจ้ามาดำปลา
ปลาแล้วสองตัว
<laughs> แนวพอแล้ว
ได้สองตัวครับผม
ไหนพอหรอโถจัดไงหอมานี่
เออเดี๋ยวก็จะรุดนะ
<laughs>
ครัวเลยครัว
ปุ่นกับครัวปลานะเจ้าเนาะ ก็น้องชมพู่กำลังจะครัวปลานะเจ้าในน้ำห้วยนะเจ้านี่เจ้าน้องชมพู่กำลัง ครัวปลาอยู่นะเจ้า เดี๋ยวนี้ปลา นี่เจ้าครัวปลาในน้ำห้วย ได้ปลา หลายอย่างขนาดเลยนะเจ้าเนาะ โอ้ย
นี่เจ้าป๋า
อยู่ใกล้ธรรมชาติกันเจ้า มาหาปลากันนะเจ้าเนาะหลังเลิกงานเจ้า มันมา นี่เจ้ามาเล่นน้ำกันนะเจ้าเล่นน้ำห้วยอากาศมันร้อนนะ
น้ำมือ เร็ว โอ้โหลงทุนขนาดนะบรรยากาศนี่
มันน่ะคุณเจอมันเขาว่า แต่เอา
โชว์ป่ามาแล้วโชว์ป่ามาแล้ว โอ้ยบรรยากาศสวยขนาด วิดีโอที่นี่ นี่ต้อง ต้องพอช่างกล้อง ลงทุนขนาดอ่ะ <laughs> นี่ครับช่างกล้อง ลงทุนขนาด
เที่ยวอีคู่ที่ถามผม
ระหว่างรอคุณสามีไปตอดปลานะเจ้า น้องสามคนก็ช่วยกันคั่วปลานะเจ้า น้องเบญก็เป็นคนเทาะเกล็ดนะเจ้า น้องชมพู่เป็นคนใส่ขี้ปลาเจ้า
ไปอ่ะผมอยู่กันกี่โมง
นี่เจ้า ตอนนี้ก็ได้ปลาปอแอ๊บแล้วนะเจ้า น้องเบญน้องชมพู่จะช่วยกันแอ๊บปลากินลำลำนะเจ้า พอดีซื้อใบตองมานะเจ้า จะแอ๊บกินลำลำสักกำก่อนเจ้า คลิปนี้น้องเบญก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก่อนนะเจ้า ฝากทุกคนแชร์คลิปให้จิมเจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเจ้า